สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกกับ MG GS รถที่ต้องบอกว่าเป็นมือสองราคาโคตรโดนใจเลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวท็อปสุดนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโล ไมล์แท้นะครับ ปี สิบแปด สวยๆ สีดำ GS นะครับ เป็นรถที่ต้องบอกว่าไซส์บอดี้ SUV ใหญ่มากๆเลยนะครับ เทียบเท่ากับรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งกันเลยทีเดียวครับ ขับขี่อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ต้องบอกว่าโอเคเลยนะครับ อยู่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบหก กิโลต่อลิตรนะครับ อันนี้มีการใช้งานกันอย่างชัดเจนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้สุดๆครับ บอดี้ต่างๆ เครื่องยนต์ดูแลง่าย ศูนย์บริการครบครันครับ คันนี้ต้องบอกว่าในตลาดรถมือสองมีค่อนข้างจำกัดนะฮะ ดังนั้นต้องรีบแล้วกับราคา สามแสนเก้าพัน บาท ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ครับกับเฮียนัทครับ ที่นี่ที่เดียวที่ต้องบอกว่ารถดูแลสภาพเรียบร้อยก่อนนำมาจำหน่ายนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับ ไม่ได้ขายตามสภาพนะ ย้ำนะครับ ไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ รถใหม่รถดีดูแลเก็บงานให้เรียบร้อยหมดจด มีบริการสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านทั่วประเทศครับ จ่ายส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเก็บปลายทางครับเพื่อนๆ ที่นี่ที่เดียวจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ รถจอดอยู่นนทบุรีกับเฮียนัทเลย ใครสนใจคันนี้ GS โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ